ค่ะน้องนุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้องนุ่นค่ะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่3โค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมมาตามน้องนุ่นเนาะค่ะมื้อนี้วันที่31ค่ะมื้ออื่นเลขก็ออกแล้วเพิ่นว่า ฝันดีคักว่าซั่น น้องนุ่นว่าฝันดีคักนี่ฝันมื้อใดน้องนุ่น
ฝันเมื่อคืนค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะค่ะพลาดบ่ได้ค่ะต้องมาตามเนาะค่ะมื้อนี้วันที่31ค่ะ ฝันแนวใดน้องนุ่น
ในความฝันน่ะหนูฝันว่า มันได้ไปสถานที่ข้าราชการนั่งอยู่ม้าหินอ่อนใต้ต้นไม้
ค่ะ ค่ะ
ในความฝันน่ะหนูได้ใส่ชุดข้าราชการสีกากี
อืม
ก็นั่งนำกันกับพี่ร่วมงานเนาะค่ะ
ค่ะ
นั่งนำกันมีผู้หญิงอยู่สามคน ผู้หญิงสามแล้วก็ผู้ชายสองก็นั่งนั่งแล้วบัดนี้ในความฝันน่ะหนูบอกว่าปะไปย่างตรวจงานก็ชวน
ค่ะ อืม
พวกพี่เพิ่นไปนะคะ
ค่ะ
บัดนี้มีพี่ผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นเว้าขึ้นว่า โอ๊ยสิไปซื้อเลขก่อนเพิ่นว่าหนูก็เลยว่าสิไปซื้อเลขตัวใดหนูก็เลยถาม
อืม
ซื้อ96เพิ่นว่าจั่งซี้96เอาเลขมาจากไสหนูว่าบ่บอกอยู่ในเหนียงนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม ค่ะ โอ
อ้ยู่ในเหนียงนั่นล่ะบัดนี้หนูก็พากันย่างก็ย่างนำก้นกันไปย่างนำก้นไปบัดนี้มันสิเหมือนแบบว่ามันสิเป็นอาคารเป็นตึกเนาะค่ะ
ค่ะ
หนูก็ย่างไปย่างไปแล้ว เห็นผู้ชายเพิ่นใส่ผู้ชายนะคะเพิ่นใส่เสื้อชุดขาว
ค่ะ
ชุดขาวเหมือนแบบว่าเป็นบุรุษพยาบาลหรืออิหยังนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นบอกว่า
อืม
ผมฝากแหน่ครับฝากได้บ่เพิ่นว่าฝากอิหยังคะหนูก็เลยว่าในความฝันเพิ่นเลยว่าฝากเอา
ค่ะ
สติกเกอร์ไปให้คนไข้แหน่สติกเกอร์นั้นมันสิเป็นสติกเกอร์แผ่นน้อยๆมันสิมีรหัสคนไข้กับชื่อคนไข้
ค่ะ อืม
ชื่อคนไข้นี่ตามอยู่ในบัตรตามอยู่ในไอ้นี่อันเขาเอิ้นหยังเกาะ เป็นบัตรเป็นรหัสนะคะเป็นเขาเอิ้นหยังว่าเป็นสติกเกอร์น้อยๆนะสติกเกอร์ติดเกี่ยวกับเอกสารนะคะ
ค่ะ
ของคนไข้ บัดนี้แม่นชื่อตามนี้ล่ะเพิ่นก็ว่าจั่งซี้หนูก็ย่างไปย่างไปน่ะมันจะเป็นห้องมันแบบว่าห้องรวมนะคะห้องรวมแบบว่าพักฟื้นจั่งซี้ก็ย่างเข้าไปหนูก็ไปเอิ้นชื่อเอิ้นชื่อนั้นชื่อก็รู้อยู่เดะค่ะในความฝันเห็นชื่อจะจะเลยแต่ว่านามสกุลนี่หนูจำบ่ได้
ค่ะ อืมชื่อจั่งใดคะน้องนุ่น
ชื่อสุพล
สุพล
แม่นชื่อสุพลบัดทีนี้หนูก็บอกว่าคุณสุพลในความฝันน่ะ
ค่ะ
บัดนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ยกมือขึ้นยกมือแล้วก็ครับจั่งซี้หนูก็ย่างไปหาหนูบอกว่าให้เก็บสติกเกอร์นี้ไว้เด้อเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เพิ่นสิมาเอานำว่าบัดทีนี้หนูก็เหมือนจับแล้วหนูก็เอาขึ้นมาเบิ่งชื่ออีกรอบหนึ่ง
ค่ะ อืม
ชื่อแล้วบัดนี้ไปเห็นรหัส รหัสนั้นเป็นตัวเลขสี่ตัวอยู่ เทิงๆหัวชื่อน้อยๆหนึ่ง เห็นเป็น40 4093แม่นค่ะเลขสี่ตัว
4093 อืม
หนูก็เลยยื่นให้เพิ่นพอยื่นให้แล้วก็ย่างออกจากห้องไปนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็รู้เมื่อ
ฝันส่ำนี้
ฝันส่ำนี้ค่ะสั้นๆบ่ยาว
อืม ฝันว่าเขาฮ้องบอกเลขพร้อม แล้วก็ฝันเห็นเลข
ฝันเห็นเลขค่ะ อยู่ในสติกเกอร์ติดเอกสารของคนไข้นะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ฝันเกี่ยวกับแบบว่าพี่ร่วมงานเพิ่นบอกว่าสิไปซื้อเลข
อืม
ซื้อเลขนี่สองตัวแข็งๆเลย96เพิ่นว่า
อืม ค่ะ
แต่ว่าบ่บอกว่าเพิ่นเอาเลขมาจากไสเพิ่นบอกว่าอยู่ในเหนียงนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม เพิ่นบ่บอกเนาะ
ค่ะ
ในความฝันนี่ น้องนุ่นได้ใส่ชุดข้าราชการพร้อมแม่นบ่
ค่ะ
ได้แต่งตัวเต็มยศเลย
ได้แต่งตัวเต็มยศ
อืม ค่ะ อ่ะ อายุน้องนุ่นจักปีนอ
23ย่าง24
23ย่าง24เนาะค่ะ เป็นอายุของน้องนุ่น เกิดพ.ศ.
2544
2544เนาะค่ะเทื่อผู้ใดอยากได้อายุของน้องนุ่นเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ใส่ชุดข้าราชการนำเนาะค่ะ แล้วก็เลขที่ผู้ชายเนาะค่ะพี่ร่วมงานที่เพิ่นบอกเนาะค่ะว่าเพิ่นสิไปซื้อเลขนี่ก็คือ96เนาะเลข 2โตวส่วนเลข4โตวนี่เป็นเลขที่น้องนุ่นเพิ่นเห็นอยู่ในสติกเกอร์คนไข้เนาะสติกเกอร์บัตรคนไข้เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเห็นตัวใดก็คะน้องนุ่น
4093
4093เนาะค่ะก็ลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชมเทื่อมาบนมาลางเนาะค่ะก็บ่แน่ค่ะเทื่อโค้งสุดท้ายเทื่อน้องนุ่นให้โชคใหญ่ก็เป็นไปได้เนาะค่ะ เป็นแนวทางของน้องนุ่นค่ะ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้องนุ่นสุขูสุคนค่ะ เลขหลายโตก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ น้องนุ่นนี่ให้โชคมาหลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็ขอให้มาอีกเนาะน้องนุ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ น้องนุ่นมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีค่ะ
ขอบคุณน้องนุ่นได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องนุ่นค่ะ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568 นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่3โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ของน้องนุ่นในงวดนี้ฝันคักหลายเพิ่นว่าเมื่อคืนนี้บ่ตามบ่ได้เนาะค่ะ น้องนุ่นนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ใส่สูทกากีเพิ่นว่าเป็นชุดข้าราชการเนาะค่ะสีกากี เพิ่นว่านั่งอยู่กับหมู่ผู้หญิงนี่3คน มีผู้ชายอีก2คนเป็นรุ่นพี่เพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่น้องนุ่นนี่ก็เลยชวนหมู่ว่า ไปเถาะไปตรวจงานเพิ่นว่าค่ะ ก็เลยพากันลุกกำลังสิย่างไปเนาะค่ะ แล้วก็มีพี่ผู้ชายนี่เว้าขึ้นว่า โอ้ย ไปซื้อเลขก่อนเพิ่นว่าค่ะ น้องนุ่นก็เลยถามว่าไปซื้อเลขตัวใดน้องนุ่นก็เลยถามเนาะค่ะ ผู้ชายผู้นั้นก็เลยบอกว่า96เพิ่นว่าค่ะสิไปซื้อเลข96เพิ่นว่าค่ะ น้องนุ่นก็เลยถามต่อว่าได้มาแต่ไสเลขคือสิไปซื้อ96เพิ่นเลยบอกว่าบ่บอกเพิ่นว่าอยู่ในเหนียงนี่ล่ะเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นก็ผ่านไปเพิ่นว่า น้องนุ่นนี่ก็ไปพ้อเพิ่นว่า ไปพ้อผู้ชายผู้หนึ่งใส่ชุดขาวเพิ่นว่าคือบุรุษพยาบาลเพิ่นว่ามาแล้วก็มาหาน้องนุ่นแล้วก็บอกว่าให้ฝากแน่ว่าซั่นให้ฝากแฟ้มคนไข้เนี่ยเพิ่นว่าค่ะข้อมูลคนไข้เพิ่นว่าฝากกับน้องนุ่นเนาะค่ะน้องนุ่นก็รับฝากเพิ่นว่าเอาตัวนี้นี่ไปให้คนไข้เด้อเพิ่นว่าค่ะเอาแฟ้มตัวนี้น้องนุ่นก็เอาไปเนาะค่ะเอาไปนี่จำชื่อได้เลยเพิ่นว่าค่ะจำฮอดชื่อได้เพิ่นว่าในแฟ้มมันสิมีสติกเกอร์น้อยๆเพิ่นว่าค่ะพอไปฮอดน้องนุ่นก็เลยขานชื่อเนาะค่ะขานชื่อคนไข้คนนั้นเนาะค่ะพอขานชื่อแล้วคนไข้คนนั้นก็ยกมือขึ้นเนาะค่ะน้องนุ่นนี่ก็เลยย่างเข้าไปหาแล้วก็บอกว่าให้เก็บสติกเกอร์นี่ไว้เด้อว่าซั่นให้เก็บสติกเกอร์ตัวนี้ไว้เนาะค่ะพอคนไข้ตัวนั้นรับนำน้องนุ่นน้องนุ่นก็เลยหยิบเอาขึ้นมาอีกเพิ่นว่าหยิบเอาจากคนไข้นี่ขึ้นมาอีกเนาะค่ะมาเบิ่งแล้วเห็นเลขอยู่ในสติกเกอร์เพิ่นว่าค่ะเห็นชัดเจนเลยเพิ่นว่าค่ะ4093เพิ่นว่าค่ะเลขตัวนี้4ตัวนี่เห็นแบบชัดเจนเลยติดตาเลยเพิ่นว่าค่ะ4093เพิ่นว่าหลังจากนั้นน้องนุ่นก็ย่างออกจากคนไข้แล้วก็หูเมื่อเพิ่นว่าค่ะน้องนุ่นให้แนวทางมาเนาะค่ะท่านผู้ชมในความฝันนี่เนาะค่ะในคลิปนี้เน้นๆก็คือ4093เนาะค่ะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเนาะค่ะเพราะว่าเห็นคักเพิ่นว่าเป็นเลขเห็นในสติกเกอร์คนไข้เพิ่นว่าค่ะแล้วก็96เนาะค่ะเน้นคือกันเพิ่นว่าเลขผีบอกเพิ่นว่าค่ะ96คุ้มเดียวแข็งๆเนาะค่ะอายุของน้องนุ่นก็คือ23ย่าง24ปีเนาะค่ะ23เต็มเนาะค่ะ24นี่ย่างเข้ามาเนาะค่ะแต่ว่าบ่ทันฮอดเดือนเกิดเนาะค่ะพ.ศ.เกิด2544เนาะค่ะน้องนุ่นเกิดพ.ศ. 2544เนาะค่ะเกิดวันที่25พร้อมค่ะท่านผู้ชมก็อยู่ในพ.ศ.เกิดเนาะค่ะเป็นแนวทางของน้องนุ่นค่ะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้องนุ่นสุขูสุขคนค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะตัดกับหมุนนำแน่ค่ะกันไว้ค่ะกันพลาดค่ะท่านผู้ชมถ้าผู้ใดบ่ตัดบ่กลับบ่หมุนนี่บางเทื่ออาจจะพลาดก็ได้เนาะค่ะเว้าสู่กันฟังค่ะแล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ